พระพุทธองค์บอกว่าถ้าหากว่า เป็นพระโสดาบันเนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์นะ ถ้าเจอคนที่มีอดีตชาติร่วมกันเนี่ยก็จะยังมีอารมณ์ความใคร่เกิดขึ้นได้ ถ้าอดีตชาติเคยเป็นคู่กันมาจะมีอารมณ์ตัวนี้ขึ้นมาเพราะมันมีสัญญาเก่าร่วมกัน แต่พระโสดาบันจะไม่ผิดศีลข้อที่สามคือยอมเจ็บเพื่อจบ จะไม่ก่อกรรมใหม่ถ้าหากฝ่ายหนึ่งนั้นมีคู่ครองแล้วคือถ้าเป็นพระโสดาบันนะแต่ถ้าเป็นปุถุชนทั่วไป ก็ก็เป็นธรรมดาของเขาที่ตัดได้ยากนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ลูกจะเห็นว่ามีบทสวดท่อนหนึ่งที่แม่ให้อธิษฐานจิตขอถอนคำสัญญาคำสาบาน ที่เคย ผูกพันกันมาข้ามภพข้ามชาติเพราะว่า มันเสียเวลา ถ้าเรามาเจอพวกอดีตชาติที่เป็นคู่กันแล้วยังมีความต้องการแบบนั้นมันเสียเวลามันจะทำให้ล่าช้าต่อมรรคผลนิพพานเลยต้องยังซี่มันต้องถอน ถอนหมด ขอให้เป็นอิสระ ต่อกันคือไปที่ชอบที่ชอบแต่ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาพบกัน หากพบกันขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคือร่วมด้วยช่วยกันทำความดีอันนั้นแม่โอเค